ขึ้นมา แล้วก็เราจะใช้ที่หงีบเหมือนที่แกะเปลือกปูยังไงก็ไม่รู้นะ แงบเข้ามา3ชิ้นครับ เดี๋ยวผมอาจจะรบกวนพี่ปีเตอร์มาช่วยกันนะตรงนี้เลยนะฮะเพราะเนื่องจากบิ๊กบอสจะต้องใช้อุปกรณ์พร้อมนะครับโกยนะฮะและโกยมาด้านหลังนะ
เอาละครับ จะเป็นของใครในรางวัลแรกนะครับ
3ชิ้นครับพร้อมแล้วโกย
ลุย ลุย
เหมือนมีอะไรในใจ
เมื่อกี้เข้าหน้าไปแล้วนะฮะ ลุย เอาอีกครับ เอาอีก เอาอีก ลึกลึก ลึกลึกๆครับ ลึกลึกๆเอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก
หยุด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 ทุกคนหยุดทุกคนหยุดเพลงหยุดเพลงหยุด หยุดหยุด
ทำไมไม่คีบสักทีนะ